กีตาร์ Made in Thailand ตัวนี้ครับมีการจุดประกายมาจากอะไร
แต่ตอนแรกมันเริ่มจากตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้เป็นตัวปฐมบทเลยรัตนโกสินทร์ คือผมเห็น ผมดูรายการจาก จากจากช่องของซินดี้กีตาร์นะเขาอยู่ที่นิวยอร์ก เขาทำเขาวาดลายกีตาร์ด้วยหัวแรงจี้ไปบนไม้เนี่ยผมเห็นผมก็เลยเอาให้ช่างอ่านดูว่าอ่านทำได้ไหม อ่านก็บอกเขาทำได้อย่างเงี้ยผมก็เลยบอกงั้น ลองลองมาทำกัน เนี่ยแล้วเขาก็วาดรูปผมก็บอกไอเดียว่าเป็นกรุงรัตนโกสินทร์มีอะไร เนี่ยมันก็ออกมาเป็นเนี้ย
อันนี้คือตัวแรกก่อนว่าจะมี
อันนี้คือทดสอบทดลอง
ของเป็นตัวทดลองครับ
ครับเป็นไม้ สวามแอสซึ่ง เราใช้ทดลองครับ ทีนี้ผมก็เลย สนับสนุนไม้ไทยอ่ะผมก็เลยใช้ไม้จำปา จำปาอันนี้คือตัวเอาจริง
ครับ
ทีนี้พอตัวเอาจริงมันอะไร เรานึกถึงผมก็นึกถึง Made in Thailand นะคือ ยิ่งเรามา สู่วงการกีตาร์ไทยด้วยก็อยากสนับสนุนช่างไทยไม้ไทย ให้มี เอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ครับ
ก็เลยเอาไม้จำปาจำปาที่เราทำโลงศพอะ
อ๋อครับ
สิ่งที่ที่ที่เขาไว้ทำโลงศพเพราะว่ามันมันมันติดไฟง่าย
อืม
มันมันเผาง่าย ก็ลองมาทำเป็น body ซึ่งเนื้อของจำปาเนี่ยมันก็ ประมาณ ประมาณพวก elder พวกไม้ ash พวกนี้แหละของฝรั่งนะครับ แต่ทีนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดีไม่ดีก็เลยเอามาทำแล้วคืนนี้จะได้ลอง
ครับ
เพราะก็ยังไม่เคยลองแสงเองก็ยังไม่เคยลอง
คือกีตาร์ตัวนี้มีมีโอกาสได้ขึ้นโชว์บนเวทีจริงๆเลยใช่ไหม
คืนนี้นะครับผมจะโชว์นะครับ แล้วก็พอเป็นไอเดีย Made in Thailand ผมก็ถามว่าอะไรคือคือจุดเด่นของประเทศไทย มวยไทย เราต้องยอมรับเลยเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีรูปบัวขาวอยู่ เดี๋ยวคืนนี้บัวขาวก็จะมา
ครับ
มาดูด้วย นะครับ
ทีนี้อยากจะให้นายแอดอธิบายนิดนึงลวดลายที่ลงบนกีตาร์ตัวเนี้ย
ครับ
พยายามสื่อถึงอะไรในในความเป็น Made in Thailand
พยายามสื่อถึงความเป็นไทยอย่างมีเนี่ย มี มีผีตาโขนมีอะไรต่างๆมี ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง
อ๋อ ตัวนี้พิเศษ
ครับแล้วก็มี ไก่ชน <laughs> นอกจากมีมวยไทยแล้วต้องมีไก่ชนคู่กัน มีสุพรรณหงส์มี นั่นแหละครับ ให้ให้ มีกำแพงเมืองมีอะไร
กีต้าร์ตัวนี้ใช้เวลาทำนานไหมครับ
อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่ง
เขียนเนี่ยเขาเขียนอยู่สองวัน
อืม
อันอันมาหลงอ่ะเขาเขียนอยู่สองวัน
ถือว่ายาก
ครับแต่ว่าก็
ยากมาก รายละเอียดยากมาก
ก็ คือ กีตาร์แต่ละตัวผมตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างทดลองไม้อะ
ครับ
ไม้ต่างๆที่จะมาทำ body ทำคอ ทำ fingerboard นะครับ กำลังทดลอง
พูดได้ไหมว่าตัวนี้เป็นหนึ่งเดียวในโลกเพราะไม่มีไม่มีตัวอื่น
ทุกตัวที่มาหนึ่งเดียวในโลกนะมันถูกทำมาทำมาแค่ตัวเดียว
ครับ
<laughs> มันไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมแต่ว่ามันเป็นการดีไซน์เบื้องต้นถ้าเกิดว่ามันดีแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็จะได้รู้ว่าเออไม้อะไรทำ ทำคอ ไม้อะไรทำ fingerboard ไม้อะไรทำ body จะให้เสียงแบบไหน
ความพิเศษของไม้ไทยในการนำมาทำกีตาร์นะคืออะไรครับแตกต่างจากจากไม้ ต่างประเทศหรือไม้อื่นๆทั่วไป
คือ ผมยังไม่รู้ว่าไม้ไม้ไทยกับไม้ฝรั่งเนี่ยมัน อันไหนมันจะดีกว่ากันแต่ผมเคย ดูคลิปของฝรั่งคนหนึ่งที่เป็นช่างทำกีตาร์เขาบอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องไปหาไม้เหมือนกับที่ ฝรั่งเขาใช้หรอกเพราะว่าบ้านเขามันมีไม้แบบแบบนี้แค่นั้นเขาก็ใช้ไม้แค่นี้ mahogany elder ash อะไรอะ ไม้ basswood rosewood หรือก็หรืออาจจะเป็นเมเปิลอะไรเขามีอยู่แค่นี้ โอ้โหแต่บ้านเรามันเป็นเมืองร้อนน่ะเรามีไม้ไม่รู้เท่าไหร่เลย แล้วมันก็อยู่ที่ว่าเราจะ เอามาทดลอง มาสร้างซึ่งตอนนี้ ผมก็ได้อยู่สองสองสามอย่างแล้วที่ว่ามันเหมาะที่จะทำคอมั่งทำ body มั่งทำ top หน้ามั่ง
ตอนนี้ตอนนี้ความนิยมในการนำไม้ไทยมาทำกีตาร์นะครับในในในดนตรีในวงการดนตรีไทยมีมีมีอะไรมากน้อย
โอ้เยอะ มีฮะมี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 ช่างเยอะช่างผมว่าช่างกีตาร์ไทยตอนนี้มีหลายสิบคน แสงก็เป็นหนึ่งในนั้นน่ะ
มีมานานเลยใช่ไหม
ต้องถามถามแสงว่ามันมีช่างกีตาร์ไทยเป็นร้อยไหม
หลักพันครับ
โอ้โห
คือความนิยมนี่มีมานานแล้วใช่ไหม
มีมานานแล้วครับอย่างแสงนี่ทำมาสิบปีแล้ว
ครับครับมีมานานแล้วครับช่างก็ คือ ก่อนหน้านี้ก็จะไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับเท่าไหร่ ครับ หลังจากนี้กีตาร์ตัวนี้จะ
แต่ตอนนี้มีมีมีการยอมรับสูง
ครับ
อย่าง อย่างที่ผมเห็นนะยังไป ไปตลาดโลกได้ก็อย่างฟองสองโซ่เงี้ยไหม แล้วก็ยัง หลายหลายแบรนด์ที่เขาทำออกมาแล้วก็ได้รับการตอบรับจากจากจากตลาด
เดี๋ยวหลังจากนี้กีตาร์ตัวเนี้ย เมด อินไทยแลนด์ ตัวนี้ครับจะถูกนำส่งต่อให้ศิลปินคนไหนหรือว่าจะมีการเก็บไว้ที่ที่ไหนอะไรยังไง
อ๋อไม่ครับเป็นของผม
ครับ
ผมจะทำสร้างเอาไว้เพื่อเป็นการ รำลึกถึง <laughs> ช่วงนี้ว่างๆ
สุดท้ายอยากให้น้าแอ๊ดช่วยช่วยเชิญชวนนักดนตรีไทยหรือว่าศิลปินผู้ที่ชื่นชอบกีต้าร์ให้หันมาสนับสนุนกีต้าร์ไม้ไทยที่ ได้เป็นผลงานที่ ฝีมือช่างไทยด้วย
ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากเชิญชวน พี่น้องชาว กีตาร์ทั้งหลายนักดนตรีทั้งหลายนะครับถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสสนับสนุน ไม้ไทยได้ช่างไทยได้ก็ช่วยๆกันนะครับเพราะว่าอาจจะเป็น อีก บทบาทหนึ่งของ คนไทยที่จะไปสู่เวทีโลกในเรื่องของ นอกจากมวยไทยแล้วอาจจะมีเรื่องของกีตาร์ด้วยก็ได้นะครับ เพราะผมเคย ได้รู้มาว่า ไม้ไทยอ่ะที่เอาไปขายในงาน กีตาร์ระดับโลกเนี่ยขายได้ตัวเป็นล้านก็มี มีมีมีมาแล้ว ครับ
ลืมลืม
คนต้องใหญ่แล้วก็เรียวไป แต่นี่โคนมันกลับมาผอมลง มันบางลง แล้วมันทำให้มีความรู้สึกมันหล่อ เคยมีตอนแคปตัน แคปตันมาใหม่ๆเขายกมาให้ผมสี่ห้าสี่ห้าตัวไอ้ป้อมก็ช่วยกันเลือก มันเลือกได้ตัวเดียวอะ
ป่า
มันมี มันมีแรงเงาอะ
นี่มันเหมือนเอาสติกเกอร์ติด
ไม่ใช่เหมือนสติ๊กเกอร์อันนี้ฝัง
ใช่ มันเหมือนเอาสติกเกอร์ติด
ใช่ ไม่เอา ใส่ตัว
ตรงนี้ยังไม่ได้ถ่าย
ผมจะทำกีต้าร์ให้น้าแอ๊ดจากไม้ไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
น้องออสคาราบาวครับ
ผมช่างแสงนะครับ